ไม่หลบให้รถฉุกเฉินแถมพยายามจะเบรก
ค่ะ
ให้รถฉุกเฉินเบรกตามแบบนี้ครับ
อุ๊ย
ดูสิฮะจริงๆข่าวก็มีให้เห็นกันมากมายพฤติกรรมแบบนี้มันผิดกฎหมายมันไม่ควรอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
นะฮะเห็นไหมฮะว่าเป็นภาพทั้งในรถแล้วก็หน้ารถของรถกู้ชีพกู้ภัยมูลนิธิประชารวมใจที่นครศรีธรรมราชประชาร่วมใจนะฮะขับขับมาไปเจอรถเก๋งอะครับคือในรถเนี่ยรถกู้ชีพเนี่ยเขามีผู้ป่วยอายุเจ็ดสิบปีเขาเป็นโรคไตต้องรีบพาไปโรงพยาบาลเป็นการด่วนจะไปล้างไตแล้วนะฮะแต่พอขับขับมาไปเจอรถเก๋งคันนี้ไม่หลบยังไม่เท่าไหร่ข้างหน้าไม่มีอะไรแต่เขาเบรกอะครับเบรกเหมือนไม่รู้แกล้งหรือเปล่านะฮะเบรกแล้วแบบทางด้านของกู้ภัยก็ต้องเบรกตามแล้วคนในรถคุณผู้ชมโอ้โหตัวไหลเตียงไหลมาแบบนี้ครับสุดท้ายก็ต้องเบรกไม่งั้นชนแน่ๆครับผู้ป่วยอยู่ด้านในก็ไหลมาแบบนี้โชคดีไม่ได้บาดเจ็บอะไรเพิ่มเติมญาติผู้ป่วยนั่งมาด้วยยังกระแทกบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะตอนนี้ก็ไม่ทราบว่ารถเก๋งคันนี้เนี่ยเขาเขาเบรกทำไมแกล้งหรือตกใจหรือแบบ ตกใจเสียงไซเรนทำอะไรไม่ถูกหรือเปล่าหรือมีเจตนาอื่นแต่อยากจะฝากนะอุทาหรณ์เจอรถกู้ชีพกู้ภัยขอทางหลบเถอะครับเพราะด้านในเขามีคนที่กำลังรอให้การช่วยเหลืออยู่